ครับก็สวัสดีชาว Fc Mobile ทุกคนทุกท่านนั้นด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำนักเตะที่น่าเล่นนั่นเองนะทุกคนในงบประมาณนะครับ หนึ่งพัน เอ็ม หรือน้อยกว่า หนึ่งพัน เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็จะมาแนะนำนะทุกตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็น เอส ที แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม และ ซี ดี เอ็ม นะครับกองหลังนะทุกคนก็จะเป็นตำแหน่ง แอล บี ซี บี อาร์ บี และ จี เค นะครับ ก็จะมาแนะนำนักเตะเนี่ยทุกตำแหน่งเลยนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะได้มารู้กันนะทุกคน ก็นักเตะเนี่ยที่ผมทำการคัดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะก็ สืบราคาต่างๆนะครับ แบบรู้สึกว่าโอเคตัวนี้เล่นได้ในงบประมาณนี้ยังโอเคอยู่ยังไหวอยู่นะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากตำแหน่งแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของผู้รักษาประตูนั่นหรือว่า จี เค นั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง ตัวแรกเลยนะครับ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะทุกคนในงบนี้นะครับ ก็คือเชสนี่นะครับ ตัวนี้ในงบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย กว่า เอ็ม นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้อยู่นะครับสำหรับเชสนี่ตัวนี้ส่วนสูงดีนะครับน้ำหนักดีแล้วก็เรื่องของอ่าพลังแฝงที่ให้มาเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับข้างลูกไกลนะครับ แต่ว่าบูทเนี่ยมันก็ยังเป็นบูทเดิมบูทตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ยังเป็นบูทเก่านะทุกคนแต่ผมมองว่าก็ยังเล่นได้นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดถามว่าทุกวันนี้เจอบ่อยไหมสำหรับเชสนี่ตอบเลยว่าไม่นะครับไม่ได้เจอเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นมิลินโควิชซาวิกแต่ด้วยงบนะทุกคนประมาณนี้ผมแนะนำให้ได้เท่านี้จริงๆนะครับ ก็ผู้รักษาประตูก็จะเป็นในส่วนของเชสนี่นะครับสำหรับตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของ อาร์ บี นะครับ อาร์ บี เนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณสามตัวนี้เลยนะครับ ก็เลือกมานะครับเอาสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ใครที่ชอบเล่นสไตล์แบบว่าเกมรับหน่อยนะครับ แบบไม่ได้เน้นเกมบุกนะครับ เน้นกับเกมรับก็ไปตูรามได้เลยนะครับ จัดได้ที่เม็ดส้มนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะเพราะว่า work rate ของเขาเนี่ยเป็นต่ำสูงนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็เหมือนอมีกองหลังอีกหนึ่งตัวเพิ่มเลยเหมือน ซี บี เลยนะครับ เพราะว่าตำแหน่งที่เขายืนได้เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่ง ซี บี ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบูทเก่านะครับ โอ วี อาร์ จะลดนะครับ ตัวต่อมานะเป็นลีดเจมนะครับ ตัวนี้ผมเคยใช้อยู่นะ ตัวหลักเนี่ยผมเคยใช้นะครับ ตัวนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เก่งนะครับ เก่งจริงๆนะครับ แต่ว่าต้องระวังเรื่องของอาการเติมเกมนะครับ เพราะว่าถ้าเราหลุดเนี่ยก็คือหลุดเลยนะ ตัวนี้ก็คืออาจจะลงมาไม่ค่อยทันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเรื่องของเกมรุกอะไรเงี้ยคือมาแน่นอนนะสำหรับลีดเจมตัวนี้ก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่านะครับ ตัวต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของมูนอสตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมเคยเจอซึ่งเป็นสไตล์เดียวกับลีดเจมเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ work rate ที่ได้มาเป็นสูงๆก็จริงนะครับ แต่ว่าที่ผมไปเจอมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะลงมาแบบไม่ค่อยทันเหมือนกัน อันนี้ที่ผมเจอมารู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทำไมผมก็งงว่าทำไม work rate มันเป็นสูงๆ แต่ว่าถ้าไปเล่นจริงๆที่ผมไปเจอมา รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็ลงมาค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าปีกผมหลุดไปเนี่ยมูนอสเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาแล้วกันนะแต่ว่าตัวแต่ว่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นะครับคนความเร็วเนี่ยดีแน่นอนนะสำหรับมูนอสเนาะ ตำแหน่ง ของ อาร์ บี ก็จะมีแค่สามตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งที่ต่อไปกันเลยนะก็จะเป็นตำแหน่งของ แอล บี นั่นเองนะครับ แอล บี นะทุกคนก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนี้เองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของดิมาโคนะครับแคปดิวิยาแล้วก็เคอร์เคสนั่นเองนะครับ ใครที่อยากได้ โอ วี อาร์ นะครับไปทางเคอร์เคสได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเม็ดส้มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครขายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบซื้อขายออกปกติก็แนะนำให้เป็นเม็ดแดงก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าเนาะ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแคปดิวิยาเนาะ ตัวนี้นะครับบูทก็ยังเป็นบูท โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันก็ยังเป็นบูทลุงนะครับถือว่าโอเคกว่าบูทแรกหรือว่าบูทดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับแคปดิวิยาเนี่ยความเร็วดีมากๆนะครับส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยโอเคเลยนะครับก็เป็นสไตล์ว่าไม่ได้ตัวใหญ่มาก work rate เป็นสูงสูงนะครับพลังแฝงก็มียิงไกลฟรีทรงพลังนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับแคปดิวิยาผมจะไปค่อนข้างไวหน่อยนะทุกคนเพราะว่านักเตะเนี่ยที่ต้องการจะแนะนำเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับกลัวกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดีมาโคนะครับตัวนี้ตัวนี้ เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นเม็ดส้มเนี่ยคือราคาเกินแน่นอนนะครับผมแนะนำให้เป็นเม็ดแดงก็พอนะครับ ก็ด้วยเรื่องของราคานักเตะเนี่ยมันก็อาจจะแบบขึ้นลงตามปกตินะครับ ตัวนี้นะครับเรื่องของ work rate ที่ให้มานะครับเป็นสูงปานกลางเนาะแล้วก็พลังแฝงเนี่ยเป็นยิงประตูอย่างที่ไกลยิงแบบโค้งพยายามจะลุกข้างสนามฟรีคิกทรงพลัง work rate สูงปานกลางนะครับ ตัวนี้นะถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเล็กเลยนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของ เอ ไอ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ก็ตำแหน่งของ R ตำแหน่งของ แอล บี นะทุกคนก็จะมีแค่ สามตำแหน่งนี้นั่นเองนะหรือว่า สาม ตัวเท่านั้นนะครับ เลือกเอาได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ โอ วี อาร์ นะครับไปเคอร์เคสอยากได้เรื่องของ เอ ไอ นะครับมา สอง ตัวนี้เลือกเอาได้เลยนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะก็จะเป็นตำแหน่งของ ซี บี นั่นเองนะครับ ซี บี ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ผมก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ เพราะว่าผมก็ไปดูมาแล้วนะ จากที่ประสบการณ์ที่ผมไปเจอมาหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวแรกเลยนะครับฮุยเซนนะครับตัวนี้ ราคามันอาจจะบักๆนะทุกคนแต่ไม่ต้องสนใจนะครับ ตัวนี้ฮุยเซนเล่นได้นะครับ เป็นบูทลุงนะครับ ตัวนี้ พลังเกมรับเนี่ยร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็เรื่องของ stat อะไรเงี้ยคือโดยรวมโอเคอยู่แล้วนะครับ work rate ที่ให้มาเป็นปานกลางสูง เป็นสไตล์สูงนะครับ สูงสูงเลยนะร้อยเก้าสิบเจ็ดนะเป็นตัวที่โหม่งค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง ตัวต่อไปนะครับเป็นโจนาธานทานะตัวนี้เป็นสไตล์แบบฟันได้เลยนะครับ ตัวนี้สูงสูงเนี่ยถือว่าดีมากนะครับร้อยเก้าสิบห้านะครับ พลังเกมรับดีมากๆนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาไม่มีนะครับ work rate เป็นต่ำสูง ซึ่งเป็นแบบเกมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของมาเกตนะครับ ตัวนี้ใครที่ชอบเล่นแบบว่าด้วยเรื่องของ เอ ไอ เขาบีบบอลดีมากๆนะครับ ตัวนี้ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันตอนนั้นที่เล่นนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่เข้าบอลได้ดีนะครับ เอ ไอ ฉลาดนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มเลยนะครับ จะโอเคมากเนาะ ตัวต่อไปนะครับแวนซองคอมพานีนะครับ ตัวนี้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เม็ดส้ม หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะทุกคนสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบว่า สไตล์แบบอ่าดักบอลนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่เข้าบอลก็โอเคเหมือนกันนะครับ พลังเกมรับใช้ได้เลย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ คุณสมบัติที่ให้มามีใน tackle work rate ปานกลางสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของบัสโตนี่นะทุกคนตัวนี้ก็ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ ตัวนี้แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดแดงก็พอแล้วนะครับ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะ แล้วก็เรื่องของพลังเกมรับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ความเร็วตัวนี้อาจจะดีดขึ้นมาหน่อยเพราะว่าความเร็วเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มีส่งลูกไกล พยายามเตะลูกข้างสนามก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องของอ่า work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับ ราคาเนี่ยถือว่าอยู่ในงบเลยนะครับ ประมาณ เก้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็ไปหาเล่นกันได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ โลรองบองนั่นเองนะครับ ตัวนี้แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มไปเลยนะครับ ก็จะได้จบๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นบูธเก่านะทุกคนก็เลยแนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มจะดีกว่านะครับ ด้วยเรื่องของ stat ต่างๆนะครับ ยังพอเล่นได้ยังพอไหวแล้วก็ยังพอเจออยู่นะสำหรับรันลงบองตัวนี้โลรองบองนะครับ ตัวนี้ก็ด้วยเรื่องของ work rate เป็นปานกลางสูงส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะก็ถือว่าสูงแล้วนะครับ ตำแหน่งต่อมานะก็จะเป็นตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม นั่นเองนะผมก็เชียร์แค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตูเร่นะครับ แล้วก็ดุงก้านั่นเองนะครับ ตัวนี้นะทุกคนสองตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ เลือกเอาได้เลยนะครับสองตัวใครที่ชอบเล่นแบบเรื่องของ เอ ไอ แบบ เอ ไอ ตึงๆ เอ ไอ โหดๆนะครับ ผมเชียร์เป็นตูเร่นะครับ เพราะว่าตูเร่เนี่ยเป็นตัวที่นิยมกันอยู่แล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังนิยมกันอยู่เนาะด้วยเรื่องของ stat ต่างๆนะพลังเกมรับอะไรเงี้ยคือใช้ได้ พลังแฝงให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับ เกมรับเนี่ยได้หมดนะครับ ตัวนี้ ส่วนเรื่องของดุมก้านะตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันไม่แพ้กันนะครับ ตัวนี้เม็ดส้มนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเลยนะ ถ้าดูจากราคานะครับ ด้วยเรื่องของพลังแฝงที่ให้มานะก็ค่อนข้างเยอะนะยิงไกลยิง ส่งไกลฟรีคิกทรงพลังด้วยนะครับ ก็เออแปลกดีเหมือนกันนะครับมียิงไกลมีส่งไกล ส่งไกลพอใจได้แต่ยิงไกลเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะด้วยเรื่องของ work rate ที่ให้มานะเป็นปานกลางสูงนะครับ ราคาถือว่าถูกมากประมาณเจ็ดร้อยกว่านะครับ พลังเกมรับอะไรต่างๆเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ สองตัวนี้นะครับตัวไหนก็ได้นะครับเลือกเลยแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกให้นะครับผมเชียร์เป็นตูเล่นะครับเป็นระดับหนึ่ง สองเป็นดุมก้านะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับเป็นตำแหน่งของ ซี เอ็ม นั่นเองนะครับ ซี เอ็ม นะก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนใครที่หาอยู่นะครับก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับตัวแรกเลยนะครับกุดกุลินะครับตัวนี้ไม่ให้ไม่ได้นะครับผมก็มองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่โอเคอยู่แล้วก็ยังเล่นได้ถามว่าอ่าร่างนี้พบเจออยู่ไหมก็ต้องตอบเลยว่าน้อยนะครับน้อยจริงๆแต่ผมมองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้นะกุลิก็คือกุลินะทุกคนอันนี้ไม่ว่ากันถ้าแนะนำให้ซื้อนะครับซื้อเป็นเม็ดแดงก็ได้หรือไม่ก็ถ้าใครที่มีงบหน่อยนะครับก็ไปจัดเม็ดส้มได้เลยนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับดักราคาต่ำสุดก็ได้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่ยังโอเคเท้าซ้ายห้าขวาห้าเป็นตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับปักกีซองนะครับ ปักกีซองนะครับตัวนี้ ราคาดีมากนะครับมีปอดเหล็กด้วยเรื่องของพลังแฝงนะครับแต่ว่าตัวนี้ข้อเสียคือเรื่องของดาวนะครับได้มาแค่สามดาวนั่นเองเนาะแล้วก็เท้าเนี่ยสี่ห้านะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างอึดนะครับสำหรับปักกีซองนะครับราคาดีเจ็ดร้อยกว่านะครับไปหาเล่นกันได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ บาสเตียนชวายสไตเกอร์นั่นเองนะครับตัวนี้เม็ดส้มผมบอกเลยว่าจัดเม็ดส้มเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นมูดเก่านะครับก็เลยแนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มจะดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเหมาะกับอะไร Head to Head หรือว่า Manager ตัวนี้จะหนักไปทาง Manager มากกว่านะครับเพราะว่าชวายสไตเกอร์เนี่ยเขามีพลังแฝงเป็น Playmaker นะครับยิงไกลส่งไกลซึ่งมันเป็นพลังแฝงที่เหมาะกับ Manager มากๆนะครับ Work Rate ตัวนี้เป็นสูงสูงนะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าเลยนะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะสำหรับบาสเตียนชวายสไตเกอร์นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ วิตินยานะครับตัวนี้ก็ไม่ให้ไม่ได้นะเรื่องของความเร็วความพิ้วนะครับตัวนี้ดีอยู่แล้วราคาถูกด้วยประมาณหกร้อยกว่าเองนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่แล้วก็ยังอยู่ในงบในเกมผมก็เลยเชียร์เป็นวิตินยานะครับ ตัวต่อไปนะครับโตนาลี่นะครับโตนาลี่ตัวนี้เก่งยังไงเพราะว่าผมเคยเล่นอยู่นะครับตัวนี้เคยใช้นะครับเกมรับค่อนข้างดีนะครับเพราะว่า work rate เป็นปานกลางสูงนะครับตำแหน่งรองเป็น ซี ดี เอ็ม นั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นเม็ดส้มไม่ลด โอ วี อาร์ นะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่โอเคตัวหนึ่งเลยเนาะ แต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องของดาวนั่นเองนะค่า skill เนี่ยมันเป็นแค่สามดาวเท่านั้นนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของ ซี เอ เอ็ม นะครับ ตำแหน่งนี้เลยตัวเดียวเท่านั้นโดดๆเดียวๆนะครับให้กับบ๊อบบี้ชาลตันนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ในงบอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งพัน ไม่ถึงนะครับแปดร้อยเท่านั้นนะสำหรับบ๊อบบี้ชาลตันตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็ยังเป็นบูทเก่าอยู่แนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มจะดีกว่านะครับตัวนี้นะครับบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยเรื่องของความครบเครื่องความเร็วความพิ้วความคม คือครบเลยนะครับตัวนี้ให้ตัวเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวในใจนะครับตอนนี้ ซี อี เอ็ม นะครับหรือว่ากลางรุกเนาะ ก็ไปดูตำแหน่งต่อไปเลยนะครับตำแหน่งต่อไปนะครับก็จะเป็นตำแหน่งของ แอล ดับเบิลยู นะครับ แอล ดับเบิลยู มีใครบ้าง มีแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ริเบรี่กับ จูด วินิซิอุสนะครับ สองตัวนี้ดียังไงนะครับวินิได้เรื่องของความเร็วความผิวนะครับคล่องตัวกว่านะครับยืน เอส ที ได้นะครับตัวนี้ยืน เอส ที ได้นะครับถ้าเป็นเม็ดส้ม ราคาจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าซึ่งมีคนขายให้ดักราคาต่ำสุดได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ด้วยเรื่องของความเร็วดีอยู่แล้ววินิซิอุสคือผิวเร็วคมแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าใครนะครับเน้น manager นะครับตัวนี้เล่นได้นะสำหรับแฟรงค์ริเบอรี่นะครับ ความเร็วดีอยู่แล้วจบสกอร์คมเท้า ห้าห้า นะครับเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับตัวนี้เรื่องของพลังงานอาจจะต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับวินิด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่โอเคกว่าในเรื่องของ manager นะครับคุณสมบัติที่ให้มานะครับก็ตรงตัวเลย Playmaker Work Rate สูงต่ำนะครับเป็นอะไรที่โอเคมากๆแล้วก็เรื่องของพลังงานอาจจะหมดช้าไปเนี่ย อาจจะหมดช้านะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ work rate เนี่ยมันเป็นสูงต่ำนะครับ แต่หมดแน่นอนนะทุกคนไม่จบเกมแน่นอนนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่านะครับไปหาเล่นกันได้นะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับตำแหน่งของ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยผมมีสามตัวนี้เลยนะครับเลือกเอาได้นะครับจอร์จเบสนะครับตัวนี้ผมแนะนำให้ซื้อแค่เม็ดแดงก็พอแล้วนะครับเพราะว่าจอร์จเบสร่างนี้เนี่ยมันเป็นร่างที่ อาร์ ดับเบิลยู ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่สามารถเอาไปยืนเป็น แอล ดับเบิลยู ได้และก็ ซี เอ เอ็ม ได้เช่นกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้แต่ว่าต้องเป็นเม็ดส้มนะครับ โอ วี อาร์ ถึงจะไม่ลด อ่าจอร์จเบสตัวนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องของความเร็วความผิวเนี่ยคือผิวอยู่แล้วแล้วก็ผิวมากๆเร็วจริงๆสับพุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็ไปหาเล่นกันได้ข้อเสียเรื่องเดียวเลยคือเรื่องของพลังงานจะหมดนะครับ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยเอาแล้วทุกคนต้องหาเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับจอร์จเบสนะครับราคาดีมากๆเนาะเม็ดแดงนะครับ ตัวต่อไปนะครับกาลินชานะครับตัวนี้ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับก็ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เล่นสายเปิดโขกเข้าไปนะครับหรือว่าริมเส้นนั่นเองแบบว่า เปิดเข้าไปเพราะว่าพลังงานการเปิดบอลของเขาเนี่ยดีมากๆหนึ่งร้อยสามสิบหกเลยซึ่งเยอะมากๆนะครับตัวนี้ก็ถ้า skill เนี่ยห้าดาวด้วยถือว่าดีนะครับตัวนี้เหมาะกับคนที่เล่นสายเปิดโขกนะครับไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เล่นสายต่อบอลหรือว่าตัดเข้าในแล้วยิงนะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำในสายนี้นะครับตัวต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของ เอสโตวาลนะครับเอสโตวาลตัวนี้เม็ดแดงไปเลยเอ้ยขออภัยครับเม็ดส้ม จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้เก่งมากๆนะครับ ตัวเล็กนะครับส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยตัวเล็กเลยผิวแน่นอนนะครับ พลังงานเนี่ยร้อยสามสิบห้าเรื่องของฝีเท้าเนาะการเลี้ยงบอลร้อยสามสิบสามนะครับ ตัวนี้เรื่องของเหมือนเดิมนะครับ เรื่องของพลังงานเนี่ยอาจจะหมดไวนะครับ ต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนเนาะคุณสมบัติที่ให้มานะมีปั่นโค้ง work rate สูงปานกลางนะครับ ราคาดีมากๆอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าๆนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนี้นะในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งต่อไปกันเลย ก็คือตำแหน่งสุดท้ายนะครับ เอส ที นั่นเองนะครับ เอส ที นะทุกคนผมให้ ห้า ตัวนี้เลยนะครับ ที่ผมดูแล้วเนี่ยมันเข้าตาผมที่สุดนะครับ จะเป็นในส่วนของ ยูเซบิโอ นะครับร่าง ร้อยเก้า นะครับ ตัวนี้ถามว่ายังเล่นได้ไหม ตอบว่ายังเล่นได้นะครับ แต่ถามว่าเจอบ่อยไหม ไม่ได้เจอบ่อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้ายังอยู่ในงบในเกณฑ์ตัวนี้แจ่มแน่นอนยูเซเท้าซ้ายขวาห้าสับพุ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยเรื่องของบูทเก่าอาจจะแบบไม่ได้ปี๊ดปาร์ตมากกว่าบูทใหม่นะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับไมเคิลโอเว่นนะครับ ตัวนี้ไมเคิลโอเว่นเนาะ ตัวนี้เนี่ยดียังไงคือเรื่องของพลังแฝงที่เขาให้มาค่อนข้างดีมากๆนะครับ มี มีเลี้ยงเร็วนะครับ มียิงปั่นโค้ง มีกระดักล้ำหน้านะครับ เท้าสี่ห้าก็จริงแต่เท้าซ้ายเหมือนเท้าห้านะครับ ตัวนี้หมดเรื่องของพลังงานนะครับ เพราะว่านี่คือข้อเสียของเขาเลยนะไมเคิลโอเว่นก็คือต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนให้เขานะครับ แล้วก็เรื่องของค่าพลังงานด้านในนะเป็นตัวที่โอเคอยู่แล้วความเร็วดีจบสกอร์คมนะครับ ยิงไกลดีมากๆนะครับ คุณสมบัติก็ประมาณนี้อย่างที่แจ้งไว้ work rate เป็นปานกลางปานกลาง ตัวนี้อาจจะมีลงมาต่ำนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ อาจจะมีแบบล้วงมาต่ำให้เห็นเลยนะครับ เล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำเลยก็พูดว่าได้นะครับ ราคาเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับ ก็ไปหาเล่นกันได้นะทุกคน ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ็มบัปเป้นะครับตัวนี้ เอ็มบัปเป้เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเป็นเม็ดส้มไปเลยนะครับจะได้จบๆนะครับ ตัวนี้สามารถยืน แอล ดับเบิลยู ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะเป็นได้ทั้งปีกเล่นได้ทั้งกองหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ความเร็วดีมากๆร้อยสามห้าจบสกอร์คมเลี้ยงเร็วนะครับ ค่า skill เนี่ยห้าดาวอยู่แล้วถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ค่าพลังของเขาเนี่ยถือว่าโอเค สุดยอดมากๆนะครับ อัตราการบุกนะครับทุกคนสูงต่ำนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ห้อยสูงนะครับ ทีนี้ก็ไปหาจับจองกันได้นะทุกคนประมาณเจ็ดร้อยกว่านะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเดียโก้ฟอร์ลันนะครับเดียโก้ฟอร์ลันตัวนี้ผมเคยใช้อยู่นะปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็นตัวที่สับค่อนข้างพุ่งนะครับพุ่งเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสไตล์แบบว่าโยนครับเลย แต่ว่าเท้าเนี่ยมันแค่สี่ห้านั่นเองเท่านั้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนโยนครับหมดนะสับพุ่งอะไรพุ่งพุ่งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จบสกอร์คมความเร็วดีนะครับเลี้ยงเร็วดี เลี้ยงบอลดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยเรื่องของคุณสมบัติที่ให้มามียิงไกลยิงแบบโค้ง work rate สูงสูงนะครับ ตัวนี้ข้อเสียเลยของฟอร์ลันที่ผมไปเล่นมานะครับคือลงลงต่ำนะอันนี้ต้องแจ้งจริงๆนะครับคือลงต่ำเลยให้เห็นคือกลางสนามมีแน่นอนนะสำหรับฟอร์ลันนะครับ ก็เลยจะแนะนำให้ว่ามีกองหน้าที่เป็น work rate เนี่ยสูงต่ำสักตัวอย่างเช่นเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเชฟเชนโก้นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่ผมไปรีวิวนะครับไปดูรีวิวคลิปนี้ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับไปหาดูกันได้นะครับก็อาจจะเลื่อนลงไปเยอะหน่อยนะครับแต่ผมรีวิวให้แล้วนะครับตัวนี้ไปหาดูกันได้จริงๆนะครับสับพุ่งนะครับคม เร็วผิวแน่นอนข้อเสียคือเรื่องของพลังงานนั่นเองนะครับคือหมดไวแน่นอนนะครับหกสิบเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ด้วยเรื่องของคุณสมบัติของเขาเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับยิงไกลยิงบอลโค้งฟรีคิกทรงพลังนะครับ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าๆนะทุกคนหกร้อย เจ็ดร้อย เอ็ม นะครับก็ไปหาเล่นกันได้ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เล่นได้แล้วก็ โอ อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองถือว่าโอเคนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการแนะนำนักเตะนะครับทุกตำแหน่งในงบประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม หรือน้อยกว่า หนึ่งพัน เอ็ม นั่นเองนะครับก็วันนี้นะทุกคนก็ถามว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอลาไปก่อนหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นต่างกันนะครับมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมจะตอบทุกอันเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ